ที่วัดวัดหลวงคุณเอ็้นฮะไม่แหลือข้าวขาดิดข้าวตังแมงฮะเนาะเจ้าข้าวเดี๋ยวแต่ข้าวขามาหรือเหื่นหรือใจอย่างในเอออย่างก็แนะนน้ำปั่นลูกใจลูกใจข้าจ้นี่ยนี่ครันี่อ้าวลูกใจหลวงข้านะลูกใจข้ามันใครเถอะกำข้าแบก รถได้รถรถเครื่องได้ช่ำดีได้แบกล่วงขานแ่นะครับผมฟงจะอินเนี่ยนะบนที่ไรขี่ช่ำดีได้แบกล่วงขานแ่นะใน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 ก็อนในก็อนชั่งเป็นดูข้างก็ไน้ดูยิ่งแดงนะในก็อนในก็อนีได้แบกล่วงอั่างไรโย่เบกล่วงยังเปลี่ยนใจเนอในโดนอ่ใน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 ตีได้หามล่วงก่อนในก่อนขึ้นในโอเคเนาะมีปัญหาเนอไม่ไม่ถึงวันในอันในกี้หนอตีได้หามล่วงกันเนาะ อากกว่าเว่าฮี้งอมมันเฮียงใหญ่เหนือเปิคขานะ GPS ในฮี้งใหญ่เหนือเปิลขานันนตั้งฮียงมีอยู่สองอยหาข้าวนะอันอันอันนี้มีอยู่สองลอยกี่ก้อนเนาะในลอยซาวาอ๋อใน้อยาวาใน้อยซาอันรวดครึ่ง้อยาวาในปุ้นน้ำขขำดีห้ามล่วงกันนะอันสองลอยหาีเม่ห้ามล่วงในก็ถูกดีบุนังเก่าข้านอซื้อมาแห่งไหนตึกวานี่นังเก่าข้านนะเออเอาลให้ตามมหันตตาตูเจ้าก่ออาจจะต้องเหมือนเด้ไว คนอยิงอุบยุบมัาเลยกมาเอามาแล้วเมันยังนั่นคนน้นังนั่นมันหลบวิเยีะบกกันอยนตู้หม้อหัเทียงเอแล้วจังเธอ๋อหันไปกอคฮะมาเรียวเขาคามาหาวระที่วัดลงคุณอินอมใจวัดลงคุณวิน คนวน้นไม่ได้เป็นก้นลงคือก้มหูหนอยมากุปองหนึ่งนะมมนได้มาสังส่งว่าสั่งไว้อยู่ในใหก้มหูยินจ่มครับใจค้านได้ก็เป็นตั้งคืนมันคันเนอแต่มีทางนักกายาคันนะเข้ากับคืนก่าตัวจอมกันคะ่ะในป้าคามาแหลทีนในขันนะเข่าขัดอะไรอไวกาขันนั่นก็ตัลจอมขอสั่งสอนบนคันคเนาออย่าไปพิษกดหมายอนุรว่างเว้นคันนะ นกําแพงได้ก็เซลฟี่กําแพงก็ถ่ายมุมไหลลีนี่ครับอ่ะ,ะกํากําแพงตึกเลือลอยู่ครับเฮ้ยอยู่กันไนะฮะอยู่กันไหนะฮะโอโ้โ,อโหตั้งตั้งคืนเลยเนะาะอลังการมากอ่ะนายใค,ครเ็นตั้งเคาครับเวนตั้งเหรอเราเรา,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 าจะน้องเวนเป้าบ่นเนาะู่าพื่อจะว่ วิ่งเป้าปะขาไค่มาเรียขาวค่ะไปขึ้นกาค่เนาะตั้งไมเป็นเส้นตั้งอันขาขา่ตไปขึ้นก้าวค่ตีวัดลงขุนวะินค่นะเันได้เป็นหมาอย่างแนเป็นหมากหแต่มันกินอะไรมูรดแล้วในหลอมกว่าก็ตีเลยหันวัดมีไว้กันนคะค่ะเนาะเราจะเูา,า,าพากวกิเจ้าดแลงวมญยอมเหนียาบอ่าวิหูนั่นต่อหลุมอยู่ ปงสันบ่เนาะแต่ก็อยู่แข้งขนาดนั้นไปในครับพี่เนาะครัเป็นเหมือนเจ้าหนังห่อไว้ค่ะเนาะเยอะกว่าไปเต็มีนกคาเรียบเรียบพอไว้ค่ะโอ้ยกันนายเป็นห้องว่าบดพันนอนก็ป่องว่าเกียงพลากิ้งกันนายเต็มีพลากิ้งเนะพี่หนุ่นันนายเต้อ๋อยันหนุนก็เลยว่าพันนอนอ๋อเลยเลยว่าเป็นว่าฝายนอนหน่มาตั้งบนนั่น เป็นทองจำบัดอะไรกันนั้นในคะ่ะในฮัมเบตจะเป็นคนอ๋อคนพิมใช่ในก็เป็นพายเป็นพิรุ่งเหรอเนะี่ยโอ้จุลิกันนั้นในเป็นปวดพายเยินในค่ะปีนา่าเขาในเป็นยาต่อมูพยาหนอหนอกนา้มันก็นก้มไตหัวควาแต่เป็น,นพลัดจคค่ะเนาะในคะ่ะโหตั้งไงมันเดือดรึ อันนี้เด็ดเลยว่าเอาไม้เฮ็ดไใบค,ค่ะพะี่น้องขาพอพะลาเอาไม้ใหญ่ๆเฮ็ดไว้แล้วกันให้เต๋อให้พ่อพออยู่กันในมงเลหันตั้งปุ่นได้เป็นวัดพรานอนคะนะ่ะเนาะตั้งปุ่นในเเป็นพรากิ่งตั้งในซ้ำเตเป็นพราจกในเขานะ นี่เป็นความไม่พลาดครับเนาะนี่ค่ะตั้งในวัดในติเลหันมีพระกิ่งไว้ค่ะนะเยนเป็นในเป็นห้องว่าเป็นบดพ้านอนนี่คะนะ่ะเนาะป้อมมงกวาตั้งบนได้ก่อนแตเป็นวัดพระเยนในค่ะว่าตั้งบนได้เป็นอ่าวัดอันมีพระจุกไวค้ค่ะอาคะนรในแต่ก็เป็นกวนมาเหล็กกำพองค่ะเนะาะเยนก็ตีเนเรื่องแก้วในค่ะนะ เดลัยฮันมีไว้พาสปอร์ตของ Wi-Fi ค่ะเนาะ Wi-Fi เนี่ยจะเล่นฟรีในคาวาเนะเาะเล่นฟรีก่นนะอนไลน์ในคาวานเนี่ย